สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่องเหมียวบังเกอร์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กองถ่ายนะคะ แต่ว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ทุกคนที่ร้านก้อนดินนะคะ อยู่ตรงบ้านเลยนะ บ้านน้องออมอะค่ะอะไรนะคุ้มบ้านถลัน
บ้านตาสองบ้านตา
แต่อะไรนะ คุ้มบ้านถลันอะไรนะ
ถูกแล้ว บ้านตาสองคุ้มบ้านถลาย
บ้านตาสอดแต่คุ้มบ้านถลันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายหน้าร้านให้ดูนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้าร้านนะคะ ชื่อก๋วยเตี๋ยวบ้านก้อนดินนะคะ มีชาไข่มุกด้วยแล้วก็กาแฟเย็น นะคะ ก็อยู่ตรง สามแยกนั้นเนาะจะเป็นวัดถลันเนาะก็ตรงมาเลยนะคะ ก็คือก็จะเจอร้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ เราสั่งเส้นหมี่น้ำใสนะคะ ได้เยอะมาก อร่อยด้วยแต่เรายังไม่ปรุงนะคะ
ต้องปรุงด้วยเหรอ
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะคะ ร้านนี้ ค่ะตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันนะคะ เดี๋ยวเราต้องชิมก่อน พอพี่ในช้อน เรากินตะเกียบไม่เป็นนะคะ ทุกคนเรากินเป็นแต่ส้มนะคะ
ไปแต่งดูก่อนว่าจะบอก ไม่แพงหรอก
ป้าน้องเอาป้าแม่พาไปอ่ะ หนูไปเอาออกมาแล้วไล่ไปที่เดเด
อ๋อเริ่มมาอยู่ใกล้ๆด้วยก็ได้มาดูใกล้ๆ
เดี๋ยวมันจะขี้
เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันอร่อยไหม จริงไม่ต้องปรุงก็อร่อย น้ำซุปอร่อยนะคะ น้ำซุปอะไรนะพี่กระดูกหมูบ่
เล้งหมูค่ะ
เล้งหมูนะคะ น้ำซุป ไม่ตัดต่อ พวกนี้มองอะไรโตอ๋อมองอะไร
เดี๋ยวพี่เหมียวจะไปถ่ายทำที่คอกวัวด้วยต้องเอาวัวออก
เองเดี๋ยวพี่ไปดูวัวอีก
เขาไปจูจีกันในคอกวัวไง
ใช่
<laughs>
แล้วก็เอาตะกอนเข้าไป
เขาไปสีกันอยู่ของวัว
ไม่เอา
ลองคนเข้า
ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะเริ่มกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะทุกคน
ไม่ได้ยินเสียงแม่เลยครับ
เราไม่กินเผ็ดนะคะ เพราะว่ากลัวเข้าห้องน้ำ <laughs> ก็เลยไม่กินเผ็ด
เสียงเบามากเลยของแม่
แก่แล้วค่ะก็เลยกินเผ็ดไม่ได้
เดี๋ยว
เหมือนเดิมไม่ได้ยินเสียงเบา
อร่อย
ลำโพงก็เปิดแล้ว เขาขี่เลยวะพี่
ฉี่เลยมั้ง
ตอนนี้อยู่ไหนโต
อยู่ไหนเดี๋ยวออกไปรับก็ได้
มาซูมใกล้ ลูกชิ้นลูกชิ้น
มองดูข้างๆอ่ะมันคืออะไรที่อยู่ตอนเนี้ย
หน้ากูนะกู
มารถสีอะไร
คันสีขาว
ฮะ
คันสีขาวคันไหน
รถเก๋งสีขาว
เหมือนเห็นผ่านแล้ว
อาบน้ำยัง
แล้วเมื่อตะกี้อยู่ไหนแล้วตอนนี้อยู่ไหน
อร่อยมากเลยนะคะ
ตอนนี้เจ้าอยู่ไสล่ะนี่
เอา ฮะ
ฮะ
ตอนนี้เราก็รอทีมงาน
ครับ
ของพี่แบ็คธีรชัยมาอยู่นะคะ กินรอนะคะช่วงนี้
อ้วนรอ
คนไหนแต่งหน้าพี่
เดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวก็ใส่ชุดไม่ได้
ใคร ใครพี่ เอาไอ้เหมียวอะแล้วใครทุกคนอีกสองคน
ไหนมึงพูดถึงใครเนี่ย
แต่งหน้า ใครบ้าง
สองคนไงเพราะเจ้าบ่าวเจ้าสาวไงตอนบ่ายอะ
เออ ฮะแต่งตอนบ่ายบอก
Yes
เออตอนบ่าย
ไปเอาหม้อใดมาตับสิหม้อใดตรงกระจกอ่ะ
ประมาณเกือบเย็นเย็นเกือบเย็น นะ
ตอนนี้ก็คือแสดงอันนั้นไปก่อน พี่หนูปิ้นบทมาด้วยนะ อยู่ไหนวะอยู่ใต้เบาะรถ
มายัน 5 แผ่น
อันนี้นะคะตัวจิ๋วค่ะ ไปทุกที่กินทุกที่นะคะ <laughs> บอก
แย่งพี่กินแล้วล่าสุด
มันบอกว่ามันไม่หิวนะนี่ มันว่า ไหนน้ำปั่นเองอันนั้นนะคะน้ำปั่น มันก็สั่งน้ำปั่นก่อนแล้วเอาน้ำปั่นมาแน่เขาจะกิน
เอาเงินกูไปคืนอีกแล้ว
บ่มี
อ๋อแล้วเมื่อไหร่จะจัดของเส้นของไหว้ไปเออไอ้นี่
กลางเฮ็ดหยัง บ่มีหรอก
เราอะกินพี่
อร่อยปะฝากผมเขามาไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยว ตาไหลนะคะ
ไอ้แบ๊กถาดกลม บักปึ๊ก
อันนี้แม่ค้านะคะวันนี้อารมณ์เสีย อันนี้ลูกมือนะคะโสดไหมปิ่นโสดไหม
สดจ้า
หาปิ่นณบ้านรำเบอะพูดถูกไหม
เชื้อเพลิงจ้า
เชื้อเพลิง พูดรัมเบอร์
เราเลย
มันใครหรือเปล่าลำเบิดน่ะ
อันนี้นะคะอยู่บ้านเชื้อเพลิงนะคะ
ฮะ
เป็นชื่อ
เอาแม่ถาดกลมอยู่ใส่หมด
ปิ่นอะไรนะ
โอ้
ปิ่นมนทการค่ะ
เอาวัวแล้วฮะ
แม่
ตอนนี้นะคะน้องอมก็ได้เอาวัวออกแล้ว
หาดูดีๆ
โอ้ทางนี้ก็แสบหลายเนาะเจ้าเนาะ
วันหลังฉันจะพาเหมียวทำวันหนึ่งของกู้ภัย
ของเขาเปรี้ยวดิ เขากินเปรี้ยวเค็ม
อร่อย เขาปรุงไม่เป็นแต่อร่อย
แม่
จึงบอก
แม่
แต่ว่าเองกินเหมือนเขา
ฉันจะพาเหมียวถ่ายคลิปวันหนึ่งของกู้ภัย
ใส่ชุดนั้นก็บันเทิงอีกนะกู
ทำไมพากันไปอยู่ตรงนั้นเหรอมันร้อนตัวข้างแกมานั่งข้างในวะ
ได้พี่แบงค์
ฮัลโหล
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปเตรียมของเส้นก่อนนะคะทุกคน
ถาดสี่เหลี่ยมก็ได้
บ๊ายบาย
อะไรก็ได้แต่เป็นถาดนะไม่ใช่จานอย่างนี้
อย่าลืมนะคะมาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านก้อนดินด้วยนะคะทุกคน โอเค
น้อง
ค่ะตอนนี้เรากำลังจะเส้นนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เส้นเปิดกองบอก เปิดกอง
ปีนี้เป็นนางเอกบอกออกมานี่
เอาตัวเตี้ย
อันนี้เข้ามาอ่ะฟ้าถือ อยู่ตรงนี้หน่อย ถ่ายเลยนะ เออ ก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วหน่อย
เฮ้ยคนนี้คุ้นๆหน้าตาคุ้นๆอ่ะ มายังไง
เดินมาดิโอ้
มาอยู่ตรงนี้ก็ได้
คนนี้หน้าตาแปลก มาจากบ้านกลาง
เออ
ขาหมดเลย
แม่ข้าวหงอยู่เหรอแม่
ทำไมต้องตาบีนอ่ะ
เอ็งเอาไปถ่าย
กี่ดอกวะ ใช่นะ
จ้อยกระนู
เป็นไรกัน
เอานะครับเข้าบทละ
เกือบหาย ปวดเรียนเกือบไปเนี่ย
ไม่ก็ต้องถอดเกิบด้วยไหมถอด
ขึ้นยากเลยเด้อ
ปะยางรถไฟ
ใจรถไฟ รับปะยางรถไฟ
ที่ปักทูบบอกถอด
ทำไมไม่เอาลงมาข้างหลัง ไม่เอาปักอยู่ลงไป
ไม่ต้องทุกคน
เห็นหน้าเบคแล้ว
นี่เอาเสียบนี่ก็ได้
จะไม่ปลอดภัยกับที่มันจ้างไหนบ้างด้วย
ปักกับต้นไม้ก็ได้
แล้วมีฉากพูดฉากอะไรไหมนี่
ไม่น่ามีตั้งใจอ่านมา
ใช่ไหมก็ใช่ไหม
แต่ว่าผมเห็นรถขนพี่แบ๊กตอนฉากจบอะตอนออกมาพวกเราพี่เต๋าเจอเนาะพี่เต๋าเนาะมีหลังคาด้วย
เออ โอเค
สี่เหลี่ยมด้วย เป็นบ้านอะบ้านขนได้อะ
ไอ้ใครเป็นพระเอก
ผมไง
มันไม่มีทางขึ้นทางนั้น
เสียบไม่
พี่ก็ยังสูง
ใครกำกับ
ตามืดไง
ฮะ โอเคงั้น
มันเล็กน้อย
ไม่ถือไง
เออจำไว้
มึนจริงเลยที่กูต้องถือมาเพราะมึงจะไปทักมวยกู
ไม่
สาค่อยหันไปต้นปักเลย
ไหนเสื้อแบ็คธีรชัยมองหมดแล้วมั้งอ่ะ
ไม่ได้ใส่
มึงทำมึงรู้ไหมว่ามึงทำให้แบ็คธีรชัยกูหม่นหมองหมด เสื้อขาวที่อะไรเป็นเสื้อ
ใส่ไปซ่อมรถกันงั้นเลย
ฮะ
ใส่ไปซ่อมรถ
ไอ้แบ๊กไอ้แบ๊กไอ้แบ๊ก
กินข้าวก่อนเด้อ
เดี๋ยวทายวะ
ดับบ่
ข้างไหน ข้างไหนกัน ไอ อันนั้นมันงานสุก
นั่นก็ทีมงานนะคะ นั่งอยู่ศาลานู่น
คนออกแบบเสือนคืองาม
คัดให้ดูหน่อย อันนี้ให้ดูหน่อย เอง เอง เองอันนี้ให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋อ
เร็ว
จังไหนสิวะ
เออต้องพันละ ว้าอย่างเงี้ยแหละเออ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
แบงค์ไม่ดังหรอกจะดังหมักเหนียวนี่แหละ
จัก
เขาเรียกว่าอีหยังนี่
พี่เต๋า พี่เต๋าพี่เต๋าเขาเอิ้นหยัง
นี่ไปสั่งกับแม่เลยแม่ก๋วยเตี๋ยว
บอกยังวะ
ไปเร่งแก๊สให้เดือดหน่อยค่ะคุณลูก
ไม่รู้อ่ะ
หืม ไอเชษ
อะไร ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
กินสามมื้อเด้อก๋วยเตี๋ยวน่ะเช้าเที่ยงเย็น
อึดอัดไหมล่ะอึดอัดไหม
วางไม่ได้กูไอ้บิ๊กมันมาขโมย